ไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีครู ผู้เพียรให้ความรู้ผู้สั่งสอน ผู้เมตตาดุจบิดาและมารดอน เอื้ออาทรจริงใจให้ปัญญา พระคุณครูผู้ให้ยิ่งใหญ่นัก ศิษย์ประจักษ์เคารพนบไหว้สา ครูชี้ทางสว่างธรรมนำชีวา กราบบูชาคารวะพระคุณครู